สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับพี่น้องเรียกได้ว่าโดนด่ายับทัวร์ลงทันทีนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเก โดนด่ายับทันที หลังหักหน้าหมอลำสาวแบบนี้ FC ลั่น เก็บอาการไม่อยู่แล้ว ปาดแม่นมีประเด็นอีหยังเกิดขึ้นเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ได้มีการออกมาเปิดเผยคลิปเนาะครับพี่น้องเป็นคลิปของทางคู่รักปารีสเนาะครับหมอลำสาวกับทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งเนาะครับ เป็นจังหวะนะครับ บางช่วงบางตอนก็คือว่าทางหมอลำสาวนะครับกับบ่รู้ว่าคิดอีหยังอยู่นะครับ พี่น้องก็อยากสิสวีทหวานนะครับ ทางพระเอกลิเกน่ะนั่งอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยเข้าไปหาแล้วก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะครับก็คิดว่าทางพระเอกลิเกนะครับสีลูบหัวสีหอมแก้มสีสวีทหวานหรือเปล่าประมาณเนี่ยพี่น้อง แต่ผิดคาดนะครับ ทางพระเอกลิเก เบือนหน้าหนีเลยครับพี่น้องนะครับ ซึ่งจังหวะนั้นก็ช็อต feel ไปตามๆกันนะครับ FC หลายๆคนเห็นแล้วก็มองว่าพระเอกลิเก คือหักหน้าทางหมอลำสาวคักแท้นะครับ เขาอุตส่าห์เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะครับ แต่ว่ากับเบือนหน้าหนีประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ หลายๆคนก็มองว่าหมอลำสาวก็อยากแต่สวีทหวานอย่างเดียวกับบ่เบิ่งอารมณ์บ่เบิ่ง จังหวะของทางผู้ชายเนี่ยเขาเฮ็ดอีหยังอยู่ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับกับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ หลายๆคนก็มองนะครับ FC บางท่านบางคนก็มองว่าพระเอกลิเกก็บ่มีมารยาทเนี่ยเนาะนะครับ ผมก็หักหน้าเขาคักโพดประมาณนี้เนาะครับ บางท่านนะครับถึงขนาดบอกว่านะครับ ก็ความรักการละครมันก็แบบนี้แหละนะครับบ่ได้เตรียมเขาไว้เนาะเขาก็เบือนหน้าหนีตัวประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ หมอลำสาวนะครับ อยากจะสวีทหวานนะครับ เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะครับ แต่พระเอกนะครับ พระเอกลิเกกลับเบือนหน้าหนี ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ FC บางท่านถึงขนาดบอกว่าบ่แม่นเขาอยากได้อีหยังบ่นะครับ เขาจังค่อยเบือนหน้าหนีนะครับฟ้าวหาให้เด้อฟ้าวตามใจเด้อนะครับ อย่าไปขัดใจเขาล่ะ ประมาณนี้เนาะครับ พี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมพระเอกลิเกนะครับ โดนทัวร์ลงเลยนะครับ หลังจากหักหน้าหมอลำสาวแบบนี้นั่นก็คือ หมอลำสาวจะเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆแต่พระเอกลิเกกลับเบือนหน้าหนีนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ